สวัสดีครับ ส่งงานรอบบ่ายนะครับ เป็นชุดด้ามฝักไม้พยูงนะครับ ฝักหมุดอลูมิเนียมนะครับ และหมุดโมเสกเจาะรูรอยเชือกนะครับ อลูมิเนียมสองจุดครับ เป็นชุดด้ามฝักไม้พยูงนะครับ เป็นใบมีดเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ ขัดขาวนะครับ
ก็คิดถึงคนที่ ก็เผลอรอเจ้าคืนดี แต่มันสิ
สันหนาๆนะครับ ครับ เล่มนี้ใบยาว สี่จุดหก นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วครับ
อายก็เลยก็เลยฮักเขา
สันหนา แปด มิลนะครับ
คนเสียหลาย
ด้ามไม้พยูงนะครับ
ตาวังเรา
ยาว สี่จุดหก นิ้วครับ
จบหัวใจ หัวใจ
มาพร้อมฝักนะครับ ชุดไม้พยูงสวยๆเลยนะครับ
ให้กับคนที่
ครับ เล่มนี้นะครับ ราคาอยู่ในโปรโมชั่นปีใหม่นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ